ข้าวมันไก่ผู้ป่วยโรคไตทานได้หรือไม่ วันนี้พี่เจี๊ยบนำเมนูอาหารข้าวมันไก่มาแจ้งกับเพื่อนๆนะคะเผอิญว่ามีผู้ป่วยหลายท่านถามเข้ามาเหมือนกันนะคะ ว่าข้าวมันไก่นั้นทานได้หรือไม่เผอิญว่าไปเจอคลิปบางคลิป ที่เขาให้คำแนะนำว่าเออข้าวมันไก่ไปซื้อมาจานหนึ่งจะต้องทานยังไงจะต้องเอาข้าวมาแล้ว ไก่ทานได้สี่ชิ้น ข้าวทานได้เท่านี้เท่านี้พี่เจี๊ยบก็มองว่า มันยุ่งยากไหมในเมนูต่างๆที่เราจะรับประทานเนี่ยเรามีอาหารทดแทนทำได้อีกมากมาย ที่เราสามารถรับประทานได้โดยไม่มีผลร้ายหรือผลข้างเคียงหรือไม่ต้องมานั่งแบ่ง ซึ่งเราสามารถทานได้ทดแทนได้ดีกว่าไหมหรืออะไรยังไง ซึ่งวันนี้พี่เจี๊ยบนำคอร์สในเรื่องของโภชนาการสำหรับข้าวมันไก่มาฝากว่าเป็นยังไง ทีนี้ก่อนที่จะเข้าไปสู่จุดนั้น ผู้ป่วยโรคไตต้องทราบก่อนว่า โดยปกติแล้ว เมื่อเราตกเป็นผู้ป่วยโรคไตระยะไหนก็แล้วแต่ จะระยะหนึ่งระยะสองระยะสามอันนี้ต้องคุมเรื่องของโซเดียมนะคะ ระยะสี่ระยะห้าก็ต้องคุมเนื้อสัตว์คุมโพแทสเซียม ซึ่งในปริมาณของการควบคุมโภชนาการของอาหารของสำหรับผู้ป่วยโรคไตเนี่ยเขาก็จะมีข้อกำหนดอยู่แล้วว่าโปรตีนทานได้เท่าไหร่ คาร์โบไฮเดรตทานได้เท่าไหร่ โพแทสเซียมทานได้เท่าไหร่ ฟอสฟอรัสทานได้เท่าไหร่ โซเดียมทานได้เท่าไหร่ ในส่วนของพลังงานในร่างกายโดยรวมแล้วเนี่ยผู้ป่วยโรคไตเมื่อรับประทานอาหารเข้าไปเนี่ยพลังงานที่เราจะได้รับต่อวันเนี่ยเท่าไหร่ โดยปกติแล้วพลังงานที่ผู้ป่วยโรคไตเอาระยะแบบกลางๆนะคะระยะระยะสามเนี่ย คือเราควรได้รับพลังงานต่อวันนะไม่ควรที่จะเกินมากไปกว่า หนึ่งพันหกร้อย กิโลแคลอรี่ ซึ่งปริมาณของพลังงานที่เราจะได้รับจากอาหาร หนึ่งพันหกร้อย กิโลแคลอรี่เนี่ยถ้าเราคิดสำหรับข้าวมันไก่ที่พี่เจี๊ยบบอกเนี่ย ข้าวมันไก่หนึ่งจานเนี่ย ให้พลังงานสูงถึง เจ็ดร้อยหกสิบห้า กิโลแคลอรี่ไปแล้ว แล้วในวันหนึ่งเนี่ย เราได้รับพลังงานเพียงแค่ หนึ่งพัน กว่าๆในอีกสองมื้อแล้วเราจะทานอะไร นั่นจึงเป็นโจทย์ที่จริงๆแล้วเราต้องมา balance ให้ได้ มื้อหนึ่งมื้อสองมื้อสามในแต่ละมื้อของแต่ละวันดีไหมคะ ฉะนั้นมาดูว่าในข้าวมันไก่หนึ่งจานนั้นน่ะเขาให้อะไรบ้าง เขาให้ในเรื่องของ มีทั้งไขมันอิ่มตัว โดยปกติแล้วผู้ป่วยโรคไตควรจะจำกัดในเรื่องของไขมันอิ่มตัว เราจะต้องรับประทานอาหารที่เป็นไขมันไม่อิ่มตัวใช่ไหมคะ แต่ ในข้าวมันไก่ มีไขมันอิ่มตัวเข้าไปแล้วสูงถึง หกจุดแปด กรัม นั่นคือไขมันอิ่มตัว สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของ ของในหนึ่งวันที่เราจะรับประทานแล้วนะ นะคะ เสร็จแล้วในไขมันอิ่มตัวไม่มีเลยนะคะ เพราะอะไร เพราะอุดมไปด้วยมันทั้งนั้นเลยนะคะ มาดูในเรื่องของโซเดียม โซเดียมเนี่ยในข้าวมันไก่หนึ่งจานมีโซเดียมสูงถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบห้า กรัม ซึ่งผู้ป่วยโรคไต ควร จำกัดโซเดียมอยู่เพียงแค่ไม่เกินวันละ สองพัน มิลลิกรัม ข้าวมันไก่หนึ่งจาน สองพันห้าร้อยแปดสิบห้า มิลลิกรัม ทานได้ไหม แค่หนึ่งจานทานได้หนึ่งมื้อ โซเดียมก็เกินเข้าไปแล้ว แค่โซเดียมอย่างเดียว ก็ไม่เหมาะสมที่จะทานแล้ว ยังไม่รวมในเรื่องของโพแทสเซียม ซึ่งโพแทสเซียมในข้าวมันไก่ก็จะมาจากแตงกวา มาจากผักชี ซึ่งผักชีเนี่ย โพแทสเซียมสูงมาก ซึ่งโพแทสเซียมในข้าวมันไก่ก็คือ หกร้อยหกสิบเจ็ดจุดห้า มิลลิกรัม ซึ่งข้อกำหนดของผู้ป่วยโรคไตจำกัดอยู่ที่ สองพัน ถึง สามพัน มิลลิกรัมต่อวันก็จริงอยู่ แต่ประเด็นก็คือถ้าเราทานเกินมากเกินไป มันก็จะส่งผลร้ายนะคะ ซึ่งตัวนี้เราจะอาจจะหักออกได้ แต่พอเวลาเราหักออกแล้วอ่ะ ก็จะกลายเป็นขาดหรือจะกลายเป็นเกินหรือจะอะไรมันชีวิตก็จะจะยุ่งยากไปอีก ในส่วนของคาร์โบไฮเดรตในหนึ่งจานเท่ากับ แปดสิบเก้าจุดหนึ่ง กรัม หรือเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ คาร์โบไฮเดรตที่เราจะรับได้ในหนึ่งวัน อันนี้ยังพอทนได้ ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ยังไม่รวมถึงโปรตีน โปรตีนเนี่ยเท่ากับ ยี่สิบแปดจุดห้า กรัม ซึ่งในผู้ป่วยโรคไต ถูกจำกัดเรื่องของโปรตีน แล้วแต่ระยะของโรค แล้วแต่อายุความสูงของผู้ป่วย ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้นำมาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ในการรับโปรตีนเข้าไปในร่างกาย บางคนรับได้เพียงแค่ สี่สิบห้า กรัมต่อวัน บางคนรับได้สูงถึง ห้าสิบห้า กรัมต่อวัน แต่ในข้าวมันไก่เนี่ย มีโปรตีนสูงถึง ยี่สิบเจ็ดจุดห้า กรัมเข้าไปแล้ว แล้วเหลืออีกสองมื้อ เหลือที่จะต้องทาน โปรตีนได้อีกเพียงแค่สิบกว่ากรัม แล้วในอีกสองมื้อ แล้วเราจะทานอะไรที่ทำมันได้ อันนี้คือพี่เจี๊ยบฝากไว้ให้ผู้ป่วยคิดตามนะคะ จะได้ จะได้เราจะได้ตระหนัก และเวลาที่เรา มันไม่ใช่แค่ข้าวมันไก่อย่างเดียว ที่เราจะรู้ เพราะว่าในแต่ละวันเรายังมีอีกสองมื้อที่เราจะต้องรับประทาน บางทีเราอยากได้ทาน เอ่อ ข้าวผัด อยากทานข้าวผัดกะเพรา เราจะได้ชั่งใจและเราจะได้คิดว่า เอ๊ะ แล้วเราจะทานอะไรดีที่มันดีและมีประโยชน์ต่อร่างกาย ซึ่งสมมุติถ้าเป็นแป้งเนี้ย คาร์โบไฮเดรต เราควรจะทานเป็น คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน หรือคาร์โบไฮเดรตที่มัน มันถูกแปลงไปแล้วเช่นกลุ่มของวุ้นเส้นหรือเส้นเซี่ยงไฮ้แบบนี้เอามาทดแทน เป็นคาร์โบไฮเดรตให้กับร่างกายของเราเพื่อไม่ให้พลังงานมันสูงขึ้นนะคะหรือโปรตีนที่เราจะรับประทานก็จะเป็นบริเวณอกไก่หรือเป็นปลาหรือเป็นไข่ขาวนะคะต้องเลือก แล้วส่วนในเรื่องของไขมันอย่างที่เรียนให้ทราบต้องเป็นไขมันไม่อิ่มตัวเท่านั้นนะคะฉะนั้นสรุปมาแล้วข้าวมันไก่จานนี้ ไม่สมควรรับประทานอย่างยิ่งสำหรับผู้ป่วยโรคไตไม่ว่าจะเป็นระยะไหนก็ตามนะคะ เราอย่าคิดว่าเวลาที่เราสั่งมาแล้วเราตั้งใจว่าเออถ้าเราสั่งข้าวมันไก่มาแล้วเราจะเขี่ยออก ทานไก่แค่สั่งไก่มาเป็นอกไก่อย่างเดียวแต่อย่าลืมว่าเวลาที่ แม่ค้าเขาทำอกไก่เขาเอาไก่ไปนึ่งอ่ะเขาก็นึ่งรวมทั้งหมด ตัวไขมันที่รวมทั้งหมดในไก่มันก็ถ่ายทอดลงไปให้กันในเวลานึ่งอยู่ดีฉะนั้นมันก็จะ อดไม่ได้ที่จะปนมาในรูปของไขมันด้วยนะคะจากการนึ่งมาฉะนั้นเราก็ไม่สามารถที่สั่งมาแล้วจานหนึ่งเราจะเคี่ยเนื้อไก่ออกกินแค่สี่ชิ้นเราจะเขี่ยข้าวออกกินแค่หนึ่งส่วนเป็นไปไม่ได้ยังไม่รวมน้ำจิ้มอีกแล้วในน้ำจิ้มเนี่ยโอ้โหโซเดียมสูงมากเพราะอะไรเพราะน้ำจิ้มมันผสมผสมมาจากเต้าเจี้ยวซึ่งเต้าเจี้ยวก็เป็นข้อห้ามอยู่แล้วห้าม รับประทานแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ไม่ทานน้ำจิ้มข้าวมันไก่แล้วเราจะไปทานน้ำจิ้มอะไรแล้วจะอร่อยเหรอซึ่งอันนี้เราก็ต้องมานั่งตีนั่งคิดหลายๆอย่างที่พี่เจี๊ยบใช้คลิปนี้เนี่ยพี่เจี๊ยบอยากให้เราคิดไปด้วยกันอยากให้พี่เจี๊ยบเนี่ยเป็นคนวิเคราะห์แล้วคิดไปด้วยกันพี่เจี๊ยบไม่อยากจะฟันธงเลยทีเดียวว่า กินไม่ได้เพราะการที่จะบอกว่าฟันธงไปเลยว่ากินไม่ได้มันง่าย กินไม่ได้แล้วผู้ป่วยจะมีคำถามไหมว่าทำไมต้องห้ามอีกแล้วไอ้นู่นก็กินไม่ได้ไอ้นี่ก็กินไม่ได้เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เนี่ยพี่เจี๊ยบมาวิเคราะห์และสอนให้เราได้คิดกันว่า ต้องคิดยังไงโปรตีนเท่านี้ไขมันเท่านี้โซเดียมเท่านี้โพแทสเซียมเท่านี้ฟอสฟอรัสเท่านี้มีไหม เราจะได้หัดเป็นคนที่มีความรู้และศึกษาเรื่องนี้ไปด้วยกันเพื่อที่เราจะเดินไปในแนวทางที่ถูกทางและเราก็จะทำให้ค่าของเสียในร่างกายของเราไม่สูงขึ้นนั่นเองเพราะนั้นการที่เราได้รับความรู้แบบนี้เราก็จะได้เป็นประโยชน์ต่อเรามากที่สุดดังนั้นท้ายคลิปพี่เจี๊ยบมีสารอาหารสองชนิดด้วยกันในการแนะนำให้กับผู้ป่วยโรคไตนะคะประกอบไปด้วยอูมิในการฟื้นฟูไตบำบัดไตเพิ่มภูมิต้านทานเพิ่มเม็ดเลือดขาวและในการปรับสมดุลเลือดในเรื่องของการลดภาวะการอักเสบให้กับร่างกายแล้วก็ เอช อาร์ ที Heart ก็เป็นสารอาหารในการควบคุมความดันนะคะดูแลระบบหลอดเลือดหัวใจและสมองสองอย่างนี้เขาทำงานคู่กันสนใจในการรับประทานสารอาหารควบคู่กับการควบคุมอาหารและการดูแลทางการแพทย์ก็ติดต่อมาตาม ไลน์ ไอ ดี ที่พี่เจี๊ยบขึ้นไว้ให้นี้นะคะหรือท่านใดที่มีคำถามเพิ่มเติมก็ฝากคำถามมาใต้คลิปนี้ได้เลยพี่เจี๊ยบจะเข้ามาตอบทุกคำถามนะคะ ถ้าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่เจี๊ยบด้วยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ ถ้าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อได้รับข่าวสารก่อนใครนะคะ